แอดมินทักทายเขาไปก่อนได้ไหม โอเค สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะหันกล้อง ปรับกล้องนิดนึง เฮ้ อ่ะ ก็วันนี้นะคะ ก็ช่วงทิชาชวนคุยนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ เดี๋ยวนะ กล้องนี้ทำไมมัน ขออนุญาตสลับกล้อง อุ๊ย โอเค อ่ะ โอเคค่ะ วันนี้ก็สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้วันเสาร์นะคะ ช่วงคล้อยๆบ่ายอย่างนี้ หลายๆคนก็วันนี้ทำงานครึ่งวัน หรือว่าวันนี้เป็นวันหยุด นะคะ ก็เข้ามา เซฮายทักทายพูดคุยกันได้นะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ช่วย พิมพ์ชื่อเล่นนะคะ หรือว่าช่วยบอกด้วยว่าอยู่ที่จังหวัดไหนอยากจะรู้จักทุกคนเลยนะคะ จะได้รู้จักกันนะ โอเค วันนี้เราจะมาเมาเรื่องอะไรกันดี วันนี้วันหยุดนะ
เรื่อง เต้นใน TikTok
อ่ะ โอเค เรื่องเต้นใน TikTok มีหลายๆคนนะคะ ที่เข้ามาก็คือ อยากเต้นนะคะ แต่ว่าไม่มีพื้นฐานในการเต้นเลยนะคะ แล้วก็ เห็นหลายๆคนนะถ่ายคลิปลง TikTok ก็อยากที่จะเต้นบ้างนะคะจะบอกว่าอย่างที่เคยย้ำมาในหลายๆครั้งนะคะคือว่าถ้าเราอยากจะเต้นเนี่ยนะคะก็เต้นเลยค่ะอย่าไปซีเรียสนะคะแต่ก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่จะเต้นเนี่ยเราต้องมาทำความเข้าใจกันในเรื่องของการเต้นก่อนนะคะการเต้นเนี่ยหลักสำคัญเนี่ยมีอยู่แค่ไม่กี่อย่างนะคะอย่างที่1คือความมั่นใจ นะคะความตั้งใจความมั่นใจที่เราอยากจะเต้นนะคะอย่างที่2คือเราต้องรู้ถึงจังหวะของเพลงอะค่ะนะคะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเต้นแล้วมันไม่ลงจังหวะนะคะอาจจะแบบมีการคล่อมเลนกันอยู่ตลอดเวลานะคะหลายๆคนก็จะบอกว่าเต้นแล้วแบบไม่ลงจังหวะสักทีนะคะก็ต้องเข้าใจในเรื่องของการนับจังหวะด้วยนะคะแล้วก็แกะท่า นะคะหลายๆคนเนี่ยเข้าไปใน TikTok เนี่ยเราจะเห็นอยู่แล้วเนอะว่าเขาก็จะมีแบบท่าแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรเป็นท่าฮิตท่ายอดนิยมนะคะอย่างตัวของทิชาเองเนี่ยนะคะเข้าไปนะก็จะแบบว่า เข้าไปแล้วเราแบบอุ๊ยชอบเพลงนี้นะคะเราอยากเต้นท่านี้นะคะก็จะแกะท่าเต้นมาแล้วก็ อัดคลิปลง TikTok นะคะก็หลายๆคนก็อาจจะแบบว่า ได้แล้วนะคะในเรื่องอยากเต้นนะคะได้ละเรื่องนี้เรื่องแรกเลยนะคะอย่างที่2คือก็จังหวะก็นับได้นะคะแต่แกะท่าไม่ได้นะคะโอเคก็ทีเนี้ยมันก็อาจจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรบางท่ามันก็ง่ายเนาะมันก็มีท่าง่ายแต่ TikTok เนี่ยเขาก็จะมีท่า มาตรฐานของเขาเหมือนการเต้นหลายๆอย่างเนาะอย่างถ้าเกิดเราเต้นแบบ มีอะไรบ้างการเต้นมี ถ้าเต้นลีลาเต้นลาตินอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีท่ามาตรฐานของเขาจังหวะนะคะ ที่แบบว่า แตกต่างกันไปแล้วก็จะมีท่านะคะ เฉพาะของเขาอยู่แล้วว่าเราเห็นแล้วเรารู้เลยว่าอันนี้คือท่า จังหวะนี้จังหวะนี้ถ้าเป็นลีลาลาตินหรืออย่าง หลายๆคนอาจจะเคยเข้าฟิตเนสไปออกกำลังกายแล้วเจอคลาสสุดฮิตเลยก็คือคลาสซุมบ้านะคะเขาก็จะมีจังหวะนะคะของเขาเหมือนกันลุมบ้าเป็น คุมเบียเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีท่านะคะเฉพาะของเขาอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือลาตินเขาก็จะมีท่าเฉพาะของเขาอยู่แล้วหรือว่า เต้นอะไรอีกอะเต้นฮิปฮอปเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีท่าอยู่แล้วอย่าง TikTok เนี่ยเขาก็จะมีท่าแบบท่าเฉพาะของเขานะคะในการเต้น TikTok นะคะหลายๆคนก็ถ้าเกิดเข้าไปบ่อยๆก็จะเคยเจอท่าอึ๊บ ท่านี้นะคะหรือว่าท่าแบบ อะไรอะ สะโพกสายเอวอย่างนี้นะคะก็จะมีเป็นท่าเฉพาะของเขาซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราเข้าไปบ่อยๆหรือว่าเราเต้นบ่อยๆเนี่ยมันก็จะมีท่าแค่ไม่กี่ท่าแล้วมันก็ไม่ได้ยากถ้าเราอยากจะฝึกเต้นให้เราเริ่มจากการที่เริ่มเต้นไปทีละท่าก่อน นะคะฝึกไปทีละท่าก่อนนะคะและ เทคนิคในการที่เราจะฝึกนะคะหลายๆคนแบบพอเวลาเราเต้นตามคลิปอย่างเงี้ยอย่างบางคนแบบตอนเนี้ย คลาสออนไลน์ก็เยอะหรือบางคนเต้นตามใน YouTube ถูกไหมคะทีเนี้ยพอเวลาเราเต้นตามเนี่ยตาเราก็จะมองคนที่เขานำอยู่ในกล้องถูกไหมเอ่ยนะคะพอเรามองคนที่อยู่ในกล้องเราก็จะเต้นตามเขา เพราะเราไม่รู้ท่าเราก็ต้องมองเขาถูกไหมคะแต่นะคะสิ่งสำคัญคือเราต้องเห็นตัวเราเองด้วยเพราะว่าเราจะได้รู้ด้วยว่าวิแขนฉันองศานี้ฉัน ฟาดแขนลงอย่างนี้ฉันบิดเอวเท่านี้ฉันหันหน้าอย่างนี้ ดีหรือยังลายสวยไหมถูกต้องหรือเปล่าสวัสดีค่ะมีคนใหม่เข้ามาใครเอ่ยทักทายกันได้นะคะ พิมพ์ชื่อนะคะทักทายมาชื่อทิชานะคะจะเรียกเป็น ถ้าอายุน้อยกว่าจะเรียกพี่ทิชา หรือครูทิชาหรือโค้ชทิชาหรือ ถ้าเกิดอายุ มากกว่าจะเรียกน้องทิชาก็ได้นะคะแต่มีใครอายุมากกว่าเราหรือเปล่า <laughs> นะคะทิชาอายุ43ปีนะคะโอเคนะคะถ้าใครที่อายุต่ำกว่า25ลงไปจะเรียกแม่นะคะเพราะว่าจะเจอสมาชิกหลายคนมากเลยหรือคนที่มาเข้าคลาสเต้นด้วยนะคะอุ้ยแบบว่าครูอายุเท่าคุณแม่หนูเลย <laughs> รู้สึกดีใจมากนะคะนี่ถ้าเรามีลูกนี่ก็จะแบบว่ามาเต้นด้วยกันกับเราได้แล้วนะคะแล้วตอนนี้นะคะก็คือมีลูกอยู่4ตัวนะคะเป็นแมว <laughs> นะคะมีลูกเป็นแมวนะคะอ่ะโอเคกลับมาที่เรื่องเต้นคนที่เข้ามาใหม่ทักทายกันมาได้นะคะชื่อเล่นชื่ออะไรเอ่ยอยากรู้จักกันนะคะหรือว่าคุณอยู่ที่จังหวัดอะไรนะคะทิชาอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะคะโอเค อ่ะนะคะก็แนะนำให้ฝึกไปทีละท่าค่ะนะคะ มันจะทำให้เราแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรพอเวลาเราเต้นตามเขาไปเรามันก็จะไปเรื่อยไปเรื่อยไป มันไม่โฟกัสได้สักอย่างแล้วก็ทีละท่าเสร็จแล้วก็ให้ นะคะหลังจากที่เราทำตามเขาแล้วท่านี้เราดูเขาเราทำตามแล้วเราก็หันไปดูตัวเองในกระจกนะคะฝึกในกระจกให้เห็นตัวเราเองให้เห็นลายให้เห็นท่าทางของเราว่าเราทำแล้วมันถูกไหมมันสวยไหมหรือถ้าที่บ้านใครไม่มีกระจกใหญ่ง่ายมากเลยก็เอากล้องโทรศัพท์นี่แหละค่ะตั้งวางเอาไว้แล้วก็ เปิดให้เป็นกล้องที่ส่องมองเห็นตัวเราเองนะคะแล้วเราก็ กดอัดเลยแล้วเราก็ ลองดูซิระหว่างที่อัดเราก็จะเห็นตัวเราเองอยู่แล้วด้วยแล้วพอเวลา เราซ้อมเสร็จเราก็เอา คลิปอะค่ะที่เราอัดเอาไว้อะมากดเปิดดูตัวเองซ้ำๆได้ด้วยนะคะมันก็จะทำให้เรา จุดนี้ฉันควรบิดเอวเพิ่มขึ้นนะคะหรือว่าแบบอันนี้เชิดหน้าเยอะเกินไปหรือก้มหน้ามากเกินไปเวลาเต้นแล้วฉันทำไมก้มหน้าอะไรเงี้ยฉันจะได้แบบว่าเปลี่ยนแปลงท่าหรือลายการเต้นของเราได้นะคะโอเค ทีนี้เวลาเราฝึกเนี่ย ร่างกายของคนเราเนี่ยมหัศจรรย์พอเวลาเราทำอะไรบ่อยๆสม่ำเสมอนะคะมันก็จะจดจำ มันก็จะจดจำดังนั้นสำคัญมากเลยก็คือพยายามทำซ้ำๆค่ะ นะคะแล้วก็มีหลายๆคนมาบางทีแบบว่าทำไมต้องให้ทำท่าเดิมซ้ำๆนะคะแบบมัน เอาท่าใหม่มั่งได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราอยากเต้นเป็นน่ะบางทีท่าไหนที่แบบว่าเรา มันทำคือเขาเรียกว่าอะไรแต่ละคนบางคนจะมีแบบท่าที่ทำไม่ได้ก็จะให้ทำซ้ำๆบ่อยๆนะคะมองตัวเองในกระจกทำซ้ำไป10ที20ที30ทีแล้วแต่เลยจนกว่าลายจะสวยบิดและระหว่างที่เราทำเราก็ต้องดูด้วย ไม่ใช่ทำท่าที่แบบมันไม่สวยซ้ำๆนะ <laughs> ให้ดูตัวเองในกระจกหรือในกล้องว่า แล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนมุมเปลี่ยนท่าเปลี่ยนองศานะคะของการแบบยกแขน ส่ายสะโพกนะคะยกขาหรืออะไรอย่างเงี้ยให้สวยมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะและพอเราได้องศาที่สวยเราก็ทำซ้ำๆลงไปอีกค่ะเมื่อเราทำซ้ำๆในร่างกายเราก็จะจดจำนะคะจดจำสิ่งที่เราทำทำซ้ำทำซ้ำทำซ้ำอย่างเงี้ยค่ะนะคะมันก็จะทำให้เราทำท่าได้ดีและสวยขึ้น แล้วทีนี้หลังจากนั้นเราก็ค่อยเอาท่ามาเรียงต่อกัน จะมีหลายๆคนเลยตอนนี้ที่แบบว่าอยู่ใน TikTok แล้วก็จะแบบคิดท่าเต้นด้วยกลายเป็นคนที่คิดท่าเต้นนำใน TikTok ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะเพราะเขาเต้นบ่อยเต้นซ้ำนะคะฝึกตัวเองเงี้ยร่างกายมันก็จะเคลื่อนไหวไปเองมันจะ smooth มากขึ้นหลายๆคนมาตอนแรกแบบไม่อยากเต้นแล้วมันไม่ไปอ่ะแขนกับขามันไม่ไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยบอกเลยว่าอย่าเพิ่งถอดใจในการทำอะไร ในการทำอะไรใหม่ๆหลายๆอย่างเราก็จะติดติดขัดขัดนะคะหรืออย่างเช่นเอาอะไรดีที่เราเคยเด็กๆเนาะแปรงฟัน ตอนแรกจับแปรงจะบิดแปรงจะโอ้ยมันยากไปหมดเลยเนาะเราก็ต้องคอยผู้ปกครองก็ต้องคอยสอนคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องคอยสอนเด็กๆบางทีเราสอนครั้งเดียวเขาก็อาจจะทำไม่ได้ก็เหมือนเราเหมือนกันที่เรากำลังจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆถ้าเราทำแค่ครั้งเดียว2ครั้งมันทำไม่ได้ไม่แปลกค่ะนะคะเพราะมันไม่ใช่สิ่งที่เราคุ้นเคยดังนั้นเนี่ยต้องทำบ่อยๆสม่ำเสมอ นะคะโอเคนะใครที่เข้ามาแล้วนะคะมีคำถามอะไรสามารถสอบถามได้นะในเรื่องเต้นเรื่องการออกกำลังกายเรื่องการดูแลรูปร่างนะคะหรือในเรื่องของการที่จะดูแลสุขภาพนะคะหรือจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่สอบถามได้นะคะ นะโอเค เดี๋ยวก่อนนะคะขออนุญาต ตั้งปลุกไว้ <laughs> นะคะว่าซ้อมเต้น <laughs> นะคะโอเคเพราะอย่างตัวทิชาเองนะคะก็คือแต่ก่อนเนี่ยเคยมีคนถามว่าเป็นแดนเซอร์หรือเปล่าเป็นแบบนักเต้นไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือก็เคยเป็นอดีต เมื่อนานมาแล้ว <laughs> นานมากนะคะก็คือเต้นนะคะก็งานอีเวนต์งานนู่นเนี่ยรุ่นพี่นะคะแล้วก็เพื่อนเนี่ยก็คือชวนกันไปงานเขาก็จะมีแบบว่าคนนั้นอยู่ที่นั่นที่นี่ที่นู่น เต้นให้คนนู้นคนนี้คนนั้นก็ชวนกันไปนะคะโดยส่วนตัวแล้วคืออาจจะไม่ได้แบบว่าประจำเต้นให้ศิลปินคนไหนหรือ อะไรยังไงที่ไหนนะคะก็ ไปหลายที่นะคะแล้วก็เต้นตอนช่วงนั้นก็คือแบบ ทักษะการเต้นเราก็จะดูดีกว่าคนที่เขาไม่ได้เต้นแน่นอนอยู่แล้วนะคะแล้วพอเราเต้นบ่อยๆซ้ำๆเนี่ยการจำท่าการอะไรอย่างเงี้ยของเราเนี่ยมันก็จะดีด้วยเพราะว่าอะไรเพราะเราได้ทำบ่อยๆ ประสาทสัมผัสหรืออะไรอย่างเงี้ยพอแบบต่อท่าเต้นมาแป๊บเดียวเราก็เต้นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะแต่พอช่วงที่แบบว่าไม่ได้เต้นน่ะ ไม่ได้เต้นเลย แบบโอ้โฮอะไรที่มันเป็นการเต้นเป็นเรื่องเป็นราวอะคือไม่ได้เต้นเลยมาเป็น10ปี เป็น10ปีนะคะก็รื้อใหม่เหมือนกัน พอกลับมาเต้นอีกทีประสาทสัมผัสไม่ไป ทำไมฉันแบบ ดูใน MV ฉันจะเต้นตามแต่ก่อนนี่คือแกะท่าเต้นคือแบบว่า มันไม่ใช่ว่าเต้นทีเดียวแล้วตามเขาได้นะแต่หมายความว่าเราเต้นแบบซ้ำสัก4 5 6รอบเราก็เริ่มที่จะจับทางได้แล้วเราก็เต้นได้ใช่ไหมคะแต่นี่คือแบบบางทีเป็น10รอบแล้วยังแบบ <laughs>
คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะคะ แท็บเล็ตรวนเหรอคะ โอเคอะ <laughs> นะคะโอเค รัวกันมาเชียร์นะคะก็คือจะบอกว่ามันก็ต้องใช้เวลาในการกลับมารื้อฟื้นเหมือนกันนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแหมไม่ค่อยอยากพูดถึงเรื่องนี้ก็คือเรื่องของอายุและร่างกายนะคะด้วยความที่พอเราไม่ได้ขยับเขยื้อนร่างกายนานๆเนี่ยร่างกายเรามันก็เปรียบเสมือนกับ เครื่องจักรอะท่านเปรียบเทียบมันเหมือนรถอะไม่ได้ขับนานๆจอดมันทิ้งไว้มันเครื่องมันก็ฝืดอะค่ะเส้นก็ยึด <chuckles> เส้นก็ตึงนะคะหลังจากที่เคยสะพานโค้งลงไปได้นี่ก็แบบว่าตอนนี้แค่จะ เอียงนี่ยังโอ๊ยเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะมีแบบ อย่างเงี้ยเข้ามาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะสำหรับคนที่อยากเริ่มเต้นใหม่อะอย่าไปคิดมากค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่จะกลับมาสอนอีกทีเนี่ยก็ไปฟื้นตัวเองมาพอสมควรเหมือนกันก็ต้องกลับไปรื้อฟื้นกลับไปอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะทิชาก็จะเข้าใจคนที่เพิ่งเริ่มเต้นนะคะเพราะว่าเราก็จะมีช่วงที่ผ่านมาที่เราต้องไปฟื้นเหมือนกันนะคะดังนั้นคลาสของทิชาเนี่ยจะไม่ได้ยากนะคะก็คือจะสามารถทำให้คนที่ไม่มีพื้นฐานหรือคนที่เต้นพอได้แล้วอยากจะเริ่มเต้นให้ได้มากยิ่งขึ้นเนี่ยนะคะสามารถที่จะเต้นได้นะคะโอเคใครที่สนใจนะคะอยากจะ เต้นคลาสออนไลน์นะคะตอนนี้ทิชามีรอบฟรีนะคะฟรีให้ทุกคนได้เข้ามาลองเต้นกันดูนะคะในคลาสออนไลน์นะคะฟรีถ้าเกิดใครสนใจนะคะ ให้พิมพ์นะคะ inbox เข้ามาได้เลยนะคะแล้วก็ทักมานะคะว่าคลาสฟรีนะคะเดี๋ยวจะทักกลับไปนะคะอย่างเมื่อกี้ก็รัวๆกันมานะคะเพราะฉะนั้นนะอาจจะทักเข้ามาแล้วก็ใจเย็นนิดนึงนะจ๊ะค่อยๆค่อยๆตอบกันไปนะคะโอเค นะคะ มีใครมีคำถามสามารถที่จะถามคำถามได้ หรือว่าพิมพ์คำถามทิ้งไว้ใน ใต้ล่างคอมเมนต์นี้ได้นะคะโอเคนะถ้าเกิดไม่มีใครถามนะตอนนี้เนาะก็เดี๋ยวจะคุยไปเรื่อยๆนะคะสักประมาณถึง5 ทุ่ม <laughs> มีใครจะอยู่ดูไหม นะคะโอเคล้อเล่นนะคะโอเคก็ เอาประเด็นที่แบบว่าคนถามบ่อยๆหรือในคลาสนะคะถาม มาละกัน คือขออภัยในการเสยผมเยอะนิดนึงคือเพิ่งสระผมมาแล้วมันไม่แห้ง <laughs> นะคะโอเคนะคะ มีอะไรคำถาม เดี๋ยวก่อนนะคะที่ถามกันมานะระหว่างนี้ใครมีคำถามอะไรก็พิมพ์มาได้นะคำถามที่ส่วนใหญ่จะถามก่อนหน้านี้มีตอบไปแล้วเรื่องอายุนะคะเรื่อง ไม่เคยเต้นเลยอันนี้เคยตอบไปแล้วไปดูในคลิปอื่นๆได้นะคะแล้วมีอะไรอ๋อ เสื้อผ้า ใส่เต้นควรเป็นแบบไหนคะ F เอาตามใจชอบเลยค่ะ <laughs> อันนี้ก็จะชอบ F เสื้อผ้านะคะเห็นเสื้อผ้าเก๋ๆนะคะที่จะแบบว่าไป F มาบ่อยๆหรือมีคนถามถึงกางเกงกางเกงหรือว่าเสื้อหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะที่บางทีแบบใส่ถ่ายคลิปเนี่ยนะคะก็คือจะบอกว่าเสื้อผ้าเนี่ยเอาแบบที่เราใส่แล้วเราขยับเขยื้อนร่างกายได้ดี นะคะสามารถแบบ ย่อเข่าลงไปได้แบบเอาง่ายๆคือสควอตลงไปได้ หรือพับเข่าคุกเข่าลงไปกับพื้นได้อย่างเงี้ยนะคะอันเนี้ยได้นะคะแล้วก็อย่าให้รัดเกินไปนะคะพอดีตัวได้แต่อย่าให้รัดเกินไปนะคะเพราะถ้าเกิดรัดเกินไปโดยเฉพาะเป้าอาจจะเป้าขาดได้เคยมีแล้วนะคะในคลาสแบบว่าแควกเบลอเลยอะไรอย่างงี้นะคะแต่คุณเธอสปิริตมากเต้นต่อได้ค่ะว่าไม่ได้ <laughs> เพราะว่าชีใส่กางเกงขาสั้นไปด้านใน <laughs> นะคะโอเคแต่ถ้าไม่ได้ใส่ไว้อันนี้ก็จะบันเทิงนะคะโอเคนะคะก็คือเสื้อผ้าแฟชั่นค่ะการเต้นกับแฟชั่นเป็นของคู่กัน ก็จะ F เสื้อผ้าอย่างมีคนเคยถามกางเกงยีนที่มันขาดๆอะไรเงี้ยเก๋ๆเนี่ยซื้อที่ไหนก็จะมีใน IG นะคะใน IG ก็จะมีร้านนะคะถ้าเกิดใครแบบสนใจก็เดี๋ยวทักมาสอบถามได้นะคะ
ช่วงนี้
เพราะตอนนี้จำชื่อร้านไม่ได้
ช่วงนี้ใน TikTok มีเพลงไหนน่าสนใจบ้าง
ช่วงนี้ใน TikTok ก็จะมีเพลงที่ตอนนี้กำลังฮิตนะคะก็จะเป็นอะไรนะ Live อะไรนะ
Heartbreak อะไรนะ
ไม่ใช่
Anniversary
Bruno Mars
Leave the Door Open
Leave the Door Open นะคะที่ตอนนี้คนกำลังฮิตกันมากนะคะยังไม่ซาเลยนะคะแบบโอ้เป็นเพลงที่แบบว่า
Heartbreak Anniversary ก็ยังโอเคอยู่
เป็นแบบเพลงที่แบบ อ่อยอะแบบสายอ่อยมากแบบเพลงแบบ อื้อฮือ นะคะแล้วก็จะมีแบบว่าหนุ่มๆหลายคนเนี่ยแบบว่าซิกแพคแน่นๆแล้วเอามาเต้นเนี่ยแทบจะขอพิกัดให้ ปักหมุดมาแล้วจะไปหาทันที <laughs> นะคะ แบบว่า นะคะอยู่ที่ไหนฉันจะไปอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่อยู่อเมริกา <laughs> นะคะ ตอนนี้เขาไม่ให้ออกนอกประเทศนะคะ โอเค ขำๆนะคะ ก็คือบอกตอนนี้ก็จะมีอะไรอ่ะ ก็จะเป็นเพลงสไตล์ TikTok อะเนาะ สนุกสนุก ตลกตลกนะคะ ก็มีนะคะอ๋อแล้วตอนนี้ก็ใกล้จะสงกรานต์แล้วนะคะ ก็จะมีเพลงที่แบบหลายๆคนชอบเอามาเต้นกันก็จะมีเพลง อะไรนะ แว้นแว้น
อ๋อ
แบนแบนอะไรสักอย่างนะคะจำชื่อไม่ได้
เปิด เปิดแต่อย่าเปิดนานนะ
แง้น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 ไม่ต้องไม่ต้อง
เปิดอย่า
นะคะแง้นแง้นนะคะ อะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวเข้าไปดูอย่างในเพจเนี่ยก็มีที่โพสต์เพิ่งโพสต์ลงไปนะคะ เพลงที่แบบว่าเอาไว้เต้นสงกรานต์ได้ หรือว่าใน YouTube ก็ลงใน YouTube นะคะ แล้วก็แชร์ไปที่เพจนะคะ ก็สามารถที่เข้าไปดูได้นะคะ ก็ยังไงเนี่ยใครอยากจะให้สอนเต้นเพลงไหน หรือมีเพลงไหนที่แบบว่าอยากจะให้ทำคลิปนะคะ ก็สามารถบอกมาได้นะคะ พิมพ์บอกมาได้ว่าอยากได้เพลงไหนนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็จะมีคลาสนะคะ ตอนนี้ที่ทิชาทำคลาสอยู่เนื่องจากว่า โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยนอกจากจะสอนเต้นแล้วเนี่ยก็เป็นโค้ชในเรื่องของการฟิตหุ่นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคลาสของทิชาเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น2อย่างนะคะ แบบอย่างแรกก็คือจะเป็นแนว dance นะคะ มี cardio dance นะคะ มี HIIT dance นะคะ ก็คือเป็นเพลงฮิตนะคะ เอามา เต้นรวดนะคะ ออกแนว cardio HIIT นะคะ แล้วก็จะเป็น ต่อท่าเต้นนะคะ ต่อท่าเต้นเลย เพลงฮิตทั้งเพลงแบบว่าเต็มเพลง หรือว่าจะเป็น TikTok หรือจะเป็น ท่า MV ท่าแบบ ท่อนฮุกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของแบบ ออกแนวแบบออกกำลังกาย ก็จะเป็น power dance นะคะ ก็จะเป็นการเต้นแบบ เต้นกระชับหุ่นอะแบบเต้นแบบใช้ท่าออกกำลังกายพวกแบบมวยพวก cardio พวกมวยพวกแบบว่า boxing หรือพวกแบบเทควันโดหรืออะไรอย่างเงี้ยศิลปะป้องกันตัวเข้ามาร่วมด้วยบวกกับท่าออกกำลังกายนะคะ อีกอย่างหนึ่งตอนนี้เพิ่งทำคลาสมานะคะ ก็คือเป็นtraining power
มันก็บี
beach นะคะ เป็น training power beach นะคะ เป็นการออกท่าออกกำลังกายที่ขยับไปตาม beat ของเพลงนะคะอันนี้จะเป็นคลาสใหม่ล่าสุดนี้ก็เน้นในเรื่องของการใช้กล้ามเนื้อนะคะของร่างกายนะคะ ก็ทำให้ช่วย firm หุ่นฟิตหุ่นได้ เพราะเราสาวๆหลายๆคนอาจจะไม่ชอบการออกกำลังกายแบบ ที่จะต้องไปนั่ง weight training แล้วก็แบบว่ายก weight นู่นนี่นั่นเป็นเซตอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะปรับให้แบบว่าได้เริ่มการออกกำลังกายประเภทนี้แบบสนุกนะคะ แต่ถ้าเกิดใครเนี่ยที่แบบว่าเอ้ยออกแล้วแล้วแบบ ฉันเริ่มแบบว่า มีความอยากฟิตอยาก firm ขึ้นน่ะอันนั้นก็อาจจะต้องไปออกกำลังกายประเภทเหมือนกับ เน็ตไอดอลหลายๆคนที่เขาเล่นเป็น weight เป็นแบบ เรื่องเป็นราวเลยอย่างนั้นถึงจะแบบว่าทำให้มันได้และถึงมากยิ่งขึ้นนะคะโอเคก็สำหรับวันนี้นะคะก็ใครเนี่ยมีคำถามอะไรก็สามารถทิ้งไว้ได้อยากให้เต้นเพลงไหนสามารถทิ้งไว้ได้นะคะอยาก ให้แนะนำเรื่องรูปร่างสุขภาพยังไงก็สามารถพิมพ์ทิ้งไว้ได้นะคะและใครสนใจนะคะแจกคลาสฟรีค่ะนะคะใครที่นะคะอยากทดลองเพราะว่าไม่แน่ใจว่าเอ๊ะคลาสออนไลน์มันเป็นยังไงหรือไอ้ 5-6 คลาสที่ทิชาพูดไปเมื่อกี้มันเป็นยังไงฉันจะเล่นได้ไหมนะคะตอนนี้แจกคลาสฟรี1ครั้งนะคะให้ได้ทดลองเข้าไปเล่นกันนะคะทางออนไลน์ซึ่งใช้โปรแกรมในการสอนนี่คือเป็นโปรแกรม Zoom นะคะ ZOOM Zoom นะคะสามารถโหลดแอปได้นะคะง่ายมากใช้ง่ายมากนะคะก็ใครที่สนใจก็สามารถ inbox ทักเข้ามาได้ว่าคลาสฟรีนะคะเดี๋ยวจะทยอยตอบนะคะแล้วก็จะเชิญเข้ากลุ่มเราจะมีกลุ่มสำหรับคนที่เต้นอยู่ด้วยเพื่อให้เขาไปเลือกคลาสกันนะคะโอเคก็วันนี้นะก็เมาท์มอยเพียงเท่านี้ก่อนนะคะหรือมีใครอยากถามคำถามอะไรให้5นาทีสุดท้าย5นาทีสุดท้ายหันไปมอง ลูกๆในห้องนอนหลับกันอย่างสบายมาก ตอนแรกจะเอามาทักทายซะหน่อย หลับกันคอพับคออ่อนนะคะตอนนี้ห้องนอนเป็นของเขาไปเรียบร้อยแล้วนะคะช่วงกลางวันเนี่ยจะเป็นห้องนอนเนี่ยจะเป็นห้องของแมว <laughs> เราจะได้สิทธิ์คืนมาตอนกลางคืน <laughs> นะคะนอนกัน4ตัวนี่คือเต็มเตียงเลย <laughs> นะคะอ่ะ5นาทีสุดท้ายนี้นะคะก็อยากฝากบอกทุกคนว่านะคะลุกขึ้นมาขยับนะคะจะเท่ากับการออกกำลังกายไม่ว่าขยับแบบไหนขอให้คุณได้ใช้ร่างกายได้เยอะมากยิ่งขึ้นนะคะแต่ถ้าเต้นคนเดียวมันเหงาก็มาเต้นกับเราดีกว่านะคะสโลแกนของเรานะคะอยากชวนทุกคน ให้มีสุขภาพดีนะคะโอเคช่วงทิชาชวนคุยวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีในคราวหน้านะคะ คราวหน้าก็นะคะก็ ใครอยากได้อะไรก็มาบอกกันไว้ก่อนล่วงหน้าจะได้มีแบบว่าหัวข้อในการคุยกันได้ยาวมากยิ่งขึ้นโอเคนะคะยังไงวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบาย ฝากติดตามต่อด้วยนะคะ